โรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเก้า เลย หนองบัวลำภู เม็ดดินทุกเม็ดที่ไหลมารวมกันจนกลายมาเป็นแผ่นดินผืนนี้ แผ่นดินที่สร้างรากฐานอันมั่นคงให้กับชีวิตเด็กและเยาวชน ในอำเภอสุวรรณคูหา บนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ โรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ ภายใต้การบริหารงานของนางนิรามัยพลสนอง ผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นายอำนาจโสภากุล นายธนทรบุญพรหม และรักษาการรองผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุรสิทธิ์พันตรี นางสาวจินดาเพ็งวงศ์ และนางจารุวรรณกุลชนิ มีจำนวนครูและบุคลากรของโรงเรียนทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คน และมีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันเก้าสิบแปด คน โรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบเก้า เลย หนองบัวลำภู ตั้งอยู่เลขที่ สี่สามสาม หมู่ สี่ ตำบลสุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ซึ่งจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จอย่างเป็นสากล ผลการบริหารงานและการพัฒนาผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีคุณภาพและประสิทธิภาพ การบริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล บนพื้นฐานค่านิยมที่โรงเรียนกำหนด ให้เป็นคุณลักษณะสำคัญในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ จนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กร และมีการถ่ายทอดวัฒนธรรมองค์กรไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม คือ การทำงานเป็นทีม เต็มพลัง เต็มความสามารถ โดยยึดหลักวิชาการ มุ่งเน้น และให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วม ของบุคลากร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนกลยุทธ์ ให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ การบริหารงานได้ดำเนินการด้วยความมุ่งมั่น ด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และได้นำระบบการสนับสนุนการจัดการศึกษาตามขั้นตอน เอส ดับเบิลยู พี Model เข้ามามีส่วนขับเคลื่อนการบริหารจัดการด้านวิชาการ การบริหารงบประมาณ การบริหารบุคคล การบริหารทั่วไป และการบริหารกิจการนักเรียน เพื่อเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ภายใต้การนำองค์กรอย่างมีวิสัยทัศน์ของผู้นำระดับสูง ตามโครงสร้างขององค์กร ด้วยความร่วมมือของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตรงตามคุณวุฒิ สอดคล้องกับความรู้ความสามารถ เพื่อมุ่งส่งเสริมพัฒนาสมรรถนะหลัก คือส่งเสริมและปลูกฝังค่านิยมและคุณธรรมที่ดีงาม ให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สามารถใช้เทคโนโลยีและวิธีการที่เหมาะสม แสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา โรงเรียนแบ่งหลักสูตรออกเป็นสองหลักสูตรคือ หลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย โดยเฉพาะหลักสูตรห้องเรียนส่งเสริมและพัฒนานักเรียนความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เอส เอ็ม ที จากความร่วมมือของคณะครูและบุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน และศิษย์เก่า ส่งผลให้นักเรียน ครู บุคลากร และโรงเรียนได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจดังนี้ ผลงานนักเรียน หนึ่ง นายสุภกร ลิ้มมีธรรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ห้องเรียนส่งเสริมและพัฒนานักเรียนความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือห้องเรียน เอส เอ็ม ที ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทลดความเหลื่อมล้ำ Inclusive สอง เด็กหญิงพัชยาลิ้มมีธรรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ห้องเรียนส่งเสริมและพัฒนานักเรียนความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือห้องเรียน เอส เอ็ม ที มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายวิชาคณิตศาสตร์ เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน สาม นางสาวณัฐธิดาถาบุญเรือง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ห้องเรียนส่งเสริมและพัฒนานักเรียนความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือห้องเรียน เอส เอ็ม ที มีผลการทดสอบความถนัดทั่วไป แกดเชื่อมโยง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน สี่ นางสาวรัชนีกรพลกำลัง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ผ่านการสอบวัดระดับความสามารถภาษาจีน เอช เอส เค ได้ระดับ สี่ จากระดับ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลงานครูและผู้บริหาร หนึ่ง นางนิรามัยพลสนอง ผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดี ประเภทผู้บริหารตามโครงการคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเก้า ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอง นายอำนาจโสภากุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ได้รับทุกการวิจัยจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ เรื่องการพัฒนาทักษะการคิดสร้างสรรค์ สู่การผลิตนวัตกรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และการศึกษาสภาวะครัวเรือนข้ามรุ่น กับการปรับตัวของนักเรียนรายบุคคล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม นายธนาธรบุญพรหม รองผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเป็นแกนนำในการขับเคลื่อน โครงการรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ประเภทสถานศึกษา เข้าแข่งขันระดับประเทศทุกปี สี่ นายธนพัฒน์ศรีวรสา ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับดีมาก ประเภทครูตามโครงการคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ห้า นายณกรต้นสมบัติ เป็นตัวแทนครูเข้าร่วมโครงการกระจายโอกาสการเรียนรู้ดาราศาสตร์ และสามารถนำเสนอโครงการจนได้รับการสนับสนุนกล้องโทรทัศน์ ชนิดสะท้อนแสงขนาด สิบ นิ้ว พร้อมสื่อการเรียนรู้ดาราศาสตร์ชุดใหญ่ เพื่อใช้เป็นการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมทางดาราศาสตร์ในโรงเรียนและชุมชน หก นางสาวยุรฉัตรบัวทอง และนางสาวจรินทิพย์ทาทอง ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนดีเด่น ด้านการสวดมนต์หมู่ ทำนองสรพัญญะ ระดับจังหวัดหนองบัวลำพู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ็ด ครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จำนวน สิบสาม คน ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำเสนอนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนในงาน เอส อี เอส เอ โอ ไนน์ทีน Model One School One Innovation Excellence Fair สองพันยี่สิบ ห้องเรียนคุณภาพ หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม เปิดโลกทัศน์การศึกษา สพม สิบเก้า หัวข้อนำเสนอ การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ สู่การผลิตนวัตกรรม โดยใช้กิจกรรมโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning พี บี แอล จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบเก้า เลย หนองบัวลำภู ผลงานโรงเรียน หนึ่ง รางวัลชมรม To be Number One ในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มมาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงิน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านเข้าสู่การประกวดระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด และมีโอกาสได้รับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ในวโรกาสเสด็จติดตามผลการดำเนินโครงการ To be Number One ในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู นับได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจในพระมหากรุณาธิคุณของชาวสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์และชาวจังหวัดหนองบัวลำภู สอง รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ได้ผ่านการคัดเลือกเป็นเครือข่ายที่มีนวัตกรรมเป็นแนวปฏิบัติที่ดี จากการจัดกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับภูมิภาค ทเวนตี้ ทเวนตี้ พี แอล ซี Regional Award จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ร่วมกับบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด และศูนย์ภูมิภาคว่าด้วยสเต็มศึกษาขององค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สี่ ได้รับรางวัลโรงเรียนดีมีที่ยืนระดับหนึ่งดาว การประกวดผลงานโรงเรียน ผู้บริหาร และครู ตามโครงการคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบเก้า ห้า ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนนำร่องของโครงการโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยม ซึ่งเป็นหนึ่งใน สามร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียนทั่วประเทศ หก ได้รับรางวัลโรงเรียนสถานศึกษาสีขาวระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบเอ็ด และนอกจากนั้น โรงเรียนยังกำหนดนโยบายการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ สู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ การศึกษาเป็นพื้นฐานของชีวิต การศึกษาเน้นความคิดมีเหตุผล การศึกษาพัฒนาค่าของคน การศึกษาเริ่มฝึกฝนคนให้ดี การศึกษาต้องศึกษาอย่าหยุดยั้ง การศึกษาต้องปลูกฝังเรื่องศักดิ์ศรี การศึกษาด้วยคุณธรรมนำให้ดี การศึกษานำวิถีให้ก้าวไกล การศึกษาดีมีคุณหนุนนำชาติ การศึกษาสร้างโอกาสสร้างเหตุผล การศึกษาสร้างสรรค์ช่วยสร้างคน การศึกษาสร้างเยาวชนคนชาติไทย